Gimmari สาหร่ายห่อวุ้นเส้นทอดสไตล์เกาหลี จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ อืม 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 อร่อยมากอ่ะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ บี ซี On ใน TERRACE นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำอาหารเกาหลีกันนะคะ ซึ่งอาหารเกาหลีที่เราจะทำวันนี้เนี่ยก็คือเป็นอาหารเกาหลีที่เราไม่เคยทำมาก่อนแต่เราเคยกินมาแล้วทุกคน ที่เราไปกินราเมงเกาหลีกัน แล้วก็ตอนนั้นอะที่เราเรียกผิดว่ามันคือคารามารีแต่ว่าที่จริงมันคือ Gimmari นะคะทุกคน มันเป็นเหมือน appetizer สไตล์เกาหลีอะเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกับส่วนประกอบกันค่ะ อันดับแรกนะคะเราจะมาทำวุ้นเส้นก่อนนะคะ แล้ววุ้นเส้นเราจะใช้วันนี้นะคะก็คือนี่เลย เป็นวุ้นเส้นเกาหลีนะคะ แบบนี้ ออนย้ำนะว่าใครทำ Gimmari ยังไงก็ต้องมีวุ้นเส้นเกาหลีนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะก็คือเราต้องหาที่มันเป็น sweet potato เนี่ยค่ะคือทำมาจากมันหวานนั่นเอง หาซื้อได้ง่ายๆนะเอาว่าในซูเปอร์ใหญ่ๆน่าจะมีหรือว่าถ้าแบบโคเรียนทาวมีแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นไปหากันนะคะสำหรับวุ้นเส้นเกาหลี เราจะมาต้มวุ้นเส้นเกาหลีกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีหม้อแบบเหมือนใส่รามยอนอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ สไตล์เกาหลีนะคะนี่ต้มก่อนประมาณเจ็ดนาทีแล้วก็ค่อยหั่นเป็นเส้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต้มเลยเนาะ นี่นะคะก็ใส่น้ำแล้วนะคะเอาใส่แบบเขาเรียกว่าให้ท่วมตัววุ้นเส้นของเรานะคะ ไปครับ ก็คือรอน้ำเดือดนะคะแล้วค่อยใส่วุ้นเส้นลงไปเนาะ ใส่วุ้นเส้นเกาหลีกันนะคะ นี่เลย คือตื่นเต้นมากเพราะว่าวุ้นเส้นของเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างน้ำเย็นเพื่อไม่ให้มัน overcook นะคะตอน
รีบดิรีบดิรีบดิ
ตอนนี้ก็ต้องรีบค่ะ แล้วก็จะหั่นให้เป็นเส้นเล็กๆนะคะ ค่อยๆหั่นให้เขาเนี่ยมีความแบบมันเล็กพอดีคำเนาะเวลาเรากินอ่ะเราจะรู้สึกแบบอุ้ยมันยาวไปอะไรอย่างเงี้ย พอวุ้นเส้นแห้งลงอ่ะมีความเหนียวหนึบขึ้นอีกอ่ะ คือมันมีความต่างกับวุ้นเส้นไทยตรงเนี่ยให้ดูที่ขนาดเลย ขนาดของเขานะคะจะมีความหนาใหญ่กว่าเยอะมาก แล้วก็สีอ่ะจะมีความขุ่นกว่านะ ถ้าของวุ้นเส้นไทยมันก็จะมีความแบบเหนียวอ่ะเราจะหายากมากนะที่จะเจอยี่ห้อที่มันเหนียวเหนียวเนาะ แต่ว่าของเกาหลีอ่ะคือเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยว่าของเขาจะต้องมีความเหนียวหนึบ
คุณผู้ชมครับ นี่คือสิ่งที่น้องเขาทำนะครับ ทำไมมันหกอย่างนี้อ่ะออน
ฮะไม่โหมันคือศิลปะ ว้า โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะหั่นวุ้นเส้นเรียบร้อยแล้ววุ้นเส้นของเรานะคะก็จะมีความเป็นแบบมันไม่ได้ติดกันยาวๆอย่างนี้แล้วเนาะต่อมานะคะเราก็จะมาทำการปรุงวุ้นเส้นกันต่อค่ะอันดับแรกนะคะก็คือเกลือหนึ่งช้อนชานะคะ พริกไทยก็คือใส่เท่าที่เราชอบอะเนาะใส่เท่าที่เราชอบออนชอบพริกไทยเยอะออนก็ใส่ อืม ใส่น้ำมันงานะคะให้ทั่วๆคือน้ำมันงาเนี่ยทำไมต้องใส่เพราะว่าหนึ่งคือถ้าเรากินอาหารเกาหลีเราจะรู้สึกได้ว่าอาหารแทบทุกอย่างของเขาอะมีกลิ่นน้ำมันงานะคะก็คือใส่เพื่อให้ไม่ติดแล้วก็ให้ไม่กลิ่นนะคะใส่ลงไปเลยเท่าที่เราชอบ นี่ค่ะคลุกนะคะเราใช้มือใส่ถุงมือคลุกนะคะเพราะมันจะได้แบบง่ายแต่อุ้ย เฮ้ยคือมันไม่ได้เปล่าวะ นี่ โอ๊ยแต่ตอนนี้กลิ่นน้ำมันงาหอมจริง ต่อมาเราจะมาเพิ่ม texture สัมผัสและสีนะคะของเขากันดีกว่า ใส่ผักที่เราซอยไว้ตอนแรกนะคะ แครอทนะคะ ก็ใส่ลงไปค่อยๆใส่นะ เท่านี้ก่อนละกันเนาะ ใส่กุ้ยช่ายนะคะ เราซอยไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะมาทำการคลุกนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ที่จริงเอาว่าพอแล้วแหละ ถ้าใส่เท่านี้เพราะว่าเราก็ไม่ชอบผักเยอะเนาะ ต่อมานะคะเราจะมาเริ่มทำการห่อ Gimmari นะคะ ทุกคนง่ายมากๆเลยอันดับแรกนะคะ คือเราจะต้องมีสาหร่ายอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาพับค่ะ พับเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะเอากรรไกรมาหั่นนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาทำการห่อ Gimmari กันค่ะ ง่ายมากเลยอันดับแรกนะคะ เอาสาหร่ายหนึ่งแผ่นอย่างนี้ วางลงไป เอา Gimmari นะคะทุกคนวางตรงช่วงนี้เนาะคือเราอะอย่าใส่หนาเกินไปนะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าสมมติตอนเราห่ออะมันอาจจะแบบทำให้มันแตกได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะใส่แบบพอดีพอดี นี่นะคะ ค่ะเป็นอย่างนี้นะคะเราก็จะทำการ เอาน้ำนะคะ แตะนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยหั่นทีเดียวนะคะต่อมาอ่ะ เมื่อกี้นะคะเราก็ทำการห่อแล้วก็หั่นตัว Gimmari ของเราเรียบร้อยแล้วค่ะและนี่นะคะก็คือ Gimmari ที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วน่ากินมากดูไส้ดิไส้คือแน่นมากทุกคนต่อไปนะคะเราจะมาทำตัวแป้งชุบเพื่อจะเอาไปทอดดีฟรายกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะว่าผสมแป้งยังไงแล้วก็คลุกยังไงนะคะ สิ่งที่เราต้องมีเลยนะก็คือไข่ไก่นะคะเราจะใช้ไข่ไก่แค่หนึ่งฟองนะคะ ต่อมานะคะแป้งอเนกประสงค์นะคะสองช้อนโต๊ะนะคะต่อมานะคะก็คือแป้งมันสำปะหลังสองช้อนโต๊ะก็คือใส่แป้งมันแล้วก็แป้งอเนกประสงค์อย่างละสองช้อนโต๊ะนะคะต่อมานะคะก็จะมาใส่เบกกิ้งโซดาแบบหนึ่งหยิบมือนะคะทุกคน น้ำเปล่านะคะสามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เราก็ใส่เกลือนะคะคือหนึ่งหยิบมือเหมือนกันเนาะ นี่นะคะ คือส่วนผสมของเราที่ออกเมื่อกี้นะเราก็จะมาทำการคลุกนะคะอย่างรวมกัน ให้เข้ากันเลย นี่นี่ของเรามันก็เริ่มแบบเป็นน้ำแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาทำการทอดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการทอด Gimmari ก่อน ก็คือต้องเอาน้อง Gimmari เอามาชุบกับตัวไข่ของเรานะคะชุบอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ นี่เขาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ เราก็ชุบไปหนึ่งรอบก่อนเนาะให้เขามีความแบบทอดสีสวยๆเราก็จะทอดอีกหนึ่งรอบนะคะ เราต้องทอดสองรอบก็คืออันนี้แล้วก็ทอด ไปนะคะทุกคนเราก็ทำการทอด Gimmari รอบแรกเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องรอให้เขาเนี่ยเซตตัวประมาณนึงเนาะแล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะมาทอดอีกรอบนะคะแต่ระหว่างรอเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มง่ายมากค่ะอ่ะเราจะมาเริ่มกันเลยอันดับแรกนะคะเราต้องมีนี่เลยพริกป่นเกาหลีนะคะหนึ่งช้อนชาครึ่งต่อมา น้ำส้มสายชูนะคะสามช้อนโต๊ะผสมลงไปเลยค่ะ ต่อมานะคะก็คือซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะนะคะ ต้นหอมซอยนะคะเอาเท่าที่เราชอบละกันเนาะเราก็ใส่สักแบบหนึ่งหยิบมือ งาขาวคั่วนะคะประมาณหนึ่งหยิบมือของเราละกันเนาะ นี่หุยสีคือใช่มากอะทุกคน นี่ ต่อมาเดี๋ยวเราไปทำการทอดรอบที่สองกันค่ะแล้วก็จะได้ชิม Gimmari ของเราแล้วค่ะ และนี่นะคะก็คือ Gimmari ของพวกเราค่ะ คือแบบเขาทอดแล้วก็สีแบบส้มอมทองกำลังสวยนะคะ นี่ก็คือ Gimmari ที่เราต้องการทอดสองรอบให้เราไปชิมกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเห็นหน้าตาตอนนี้คือหน้าตาดีมาก เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงกรอบปะ อันนี้คือเราทอดสองรอบนะคะ ก็จะมีความกรอบแบบทนนานขนาดนี้ นี่นะคะคือ Gimmari ของเรามาชิมกันค่ะ จิ้มน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเราก็ทำเอง อืม หืม อร่อยมากอ่ะ เฮ้ยกลิ่นสาหร่ายหอมมากตัวแป้งก็กรอบมากทุกคน อ่ะก็คือตัวแป้งของเขาจะมีความกรอบมาก แล้วก็จะมีความหอมตัวสาหร่ายนะคะ ส่วนตัววุ้นเส้นของเราอ่ะ มันนุ่มมันหนึบ มันหอมน้ำมันงา คือรสชาติของเขาจะมีความเค็มๆ มันๆ นัวๆ แต่พอผสมกับตัวน้ำจิ้มของเรา คือน้ำจิ้มของเราอ่ะ บอกเลยนะ เปรี้ยวนำเลย เพราะว่าเรามีน้ำน้ำส้มสายชู พอกินลงไปอ่ะ อร่อยมากทุกคน แล้วก็ได้กลิ่นพริกเกาหลีด้วยนะ นี่นะคะ อืม อร่อยจริง อืมดีมาก ไม่เผ็ดมากนะ ตอนแรกอะรู้สึกกลัวว่าจะเผ็ดหรือเปล่า เพราะว่าพริกเกาหลีมันแดงมาก แต่ว่าพอกินลงไปแล้วอะอร่อยกลมกล่อมมากจริง เมนูนี้ Gimmari คือมันเป็นเมนูที่สมควรที่จะลองทำมาก เพราะว่าหนึ่งคือเขาไม่เลี่ยนเกินไป กินได้เรื่อยๆ น้ำจิ้มอร่อย ทอดกรอบกำลังดี เป็นเมนูแบบของทานเล่นระหว่างวัน ตอนแรกอะคือเราคิดว่า Gimmari อะจะทำยาก เพราะว่าดูเป็นเมนูที่แบบอุ้ยสาหร่ายเกาหลีทอดนู่นนี่นั่น แต่พอทำจริงๆแล้วอะไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ใครๆก็เข้าครัวได้ ใครๆก็ทำได้สำหรับ Gimmari อันนี้นะคะ ถ้าใครอยากให้ TERRACE ทำเมนูอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ออนขอตัวลาไปก่อนค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ